สวัสดีจ้า วันนี้ต้องอยู่กันอย่างใกล้ชิดเลย วันนี้ก็อยู่กันอย่างใกล้ชิดเลยเขา คนไทยเชื้อสายจีนเขา ไหว้ เขาจุดประทัดกัน มันเป็นวันปีใหม่ของคนจีนเขา เขาเฉลิมฉลอง นะเขาจุดประทัด ให้รู้ว่าถึงเทศกาลกันแล้วนะ บรรพบุรุษ กราบไหว้ ทำความสะอาดทำอาหารเลี้ยงกัน ในหมู่ มิตรสหาย เราดิ ดูดิตกใจ <laughs> ประเพณีของคนจีนเราก็พลอยได้อานิสงส์นะสมัยก่อนเนี่ยถ้าถึงประเพณีนะ ประเพณีแบบนี้ก็ คนจีนนะเจ้าสัวนะ เขาก็จะมีขนมเข่ง หมูเห็ดเป็ดไก่นี่ก็จะ เอามาให้ สมัยก่อนเนี่ย สมัยนี้ก็ซื้อกินเอา <laughs> ของแพงมันตามยุคตามสมัยมันเป็นวัฏจักร นะแล้วก็ เขาแค่ทำแค่ กินในบ้านมันไม่เหลือเฟืออย่างเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่มันจะเหลือเฟือ อาหารการกิน ก็จะแบ่งปันกันได้เยอะ สมัยนี้มัน หาซื้อเอาอยากกินก็ไปซื้อเอาของหากินง่าย เมื่อก่อนนี่ก็จะเป็นว่ามันหากินยากอะไรยาก ช่วงเทศกาลอะไรเนี่ยเวลาคนที่เขาเป็นเชื้อสายเขาก็จะทำเยอะ ทำแจกแบ่งปัน หนูตกใจ ตกใจ <laughs> จุดประทัด กาแฟดำขนบธรรมเนียมประเพณีของคนจีน ครับ ตะปุตะปิตะปุตะปิตะปุตะปิ ตะมุตะมิ ขอบคุณที่เข้ามา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามหนูกับแม่นะคะ